สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูอะไรเป็นพิเศษครับนั่นก็คือบ้านใหม่ของผมเองครับทุกคนครับซึ่งต้องบอกว่าบ้านใหม่หลังนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ผมอยู่ม หก นะครับก็คือสี่ปีที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าการก่อสร้างเนี่ยมันดำเนินไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จแล้วแหละก็คือเหมือนแบบเหลือตกแต่งภายนอกนิดหน่อยแล้วก็ภายในโอเคครับเดี๋ยวทุกคนตามผมไปดูเลยดีกว่านะฮะดูไปพร้อมๆกันเลยมันเป็นบ้านหลังใหม่ของครอบครัวผมแล้วคือตอนที่รู้ว่ามีโครงการเนี้ยผมโคตรดีใจเลยยังไม่รู้ว่ามันสร้างไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรเลยนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันเป็นยังไงตามมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงด้านหน้าบ้านผมแล้วนะครับซึ่งอันนี้จะคุ้นๆหน่อยใช่ไหมร้านวิวไม้ของพี่ชายผมฮะมาอยู่ด้านหน้าบ้านนี่แหละครับเอาจริงๆแล้วไปครับเข้าไปเลย นี่คือทางก่อสร้างบ้านนะครับ อ๋อตื่นเต้นไม่ได้มาประมาณสี่ปีนะครับตอนนั้นยังเป็นเสาอยู่เลย
บ้านอยู่ในป่า
เอออันนี้จะเป็นที่ของอาม่าเนาะมันก็ยังไม่ได้สร้างอะไรโอ้ยทำไมมันคุกคาน เฮ้ยมันมีรั้วด้วยว่ะ ดูดิ
โคตรสูง
ทุกคนฮะตอนนี้รั้วนี่ครับอันนี้คือรั้วบ้านนะครับอือเฮ้ยมันอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะแต่จริงๆก็ปีนได้อยู่นะปีนข้ามไปได้อยู่นะ ตรงที่มันไม่มีไม่มีหนามๆอ่ะชิโด เอาละฮะทุกคนฮะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นครั้งแรกไงที่เราจะได้เห็นบ้านตัวเองไง มา เราต้องมาตอนกลางวันนะตอนแรกว่าจะมาตอนเย็นๆโอ้โหโอ้โห เขย่ามากเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวเราไปจอดหน้าบ้านหน่อยนะ อ๊บ โอ้โหตอนนี้แดดแรงมากไงอันนี้รถน้องผมนะฮะรถอันนี้ก็จะปี๊ดๆหน่อยสี
แน่นอนคนสดใส
โอเคนะครับทุกคนไม่มีไมค์นะฮะ <laughs> พูดอย่างนี้ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านใหม่ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเธอดูด้านหลังนะฮะ มีหน้าต่างนะครับมีระเบียงนะฮะ แล้วก็ใส่หน้าต่างอะไรบาบาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆดีกว่าเดินเข้ามาเลยอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับทุกคนครับก็ที่จริงมันจะมีเสาอยู่ด้านหน้าที่ผมรู้อะแล้วก็เป็นยังไม่สร้างถนนยังไม่สร้างสวนมีน้ำพุบาบาบาอะไรไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบอกคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้มันเป็นยังไงด้วยความที่ครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัวคนจีนนะครับทุกคนก็ จะเป็นครอบครัวใหญ่ อาม่าเนี่ยอยากให้ลูกๆหลานๆเนี่ยย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันก็เลยสร้างบ้านหลังนี้ไว้เพื่อจะให้ อ่าทางอาโกอาเจกพี่น้องทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันเลยนะครับผมนะฮะ เป็นคุณนางน้อยนะครับก็ต้องอยู่บ้านเล็กนะครับซึ่งก็คือตรงนั้นมองเห็นไหมอ่ะ
เห็น
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือโรงรถนะ อนาคตจะเป็นโรงรถนะด้านหลังนั่นจะเป็นบ้านผม นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินตามกันเข้ามาเลยดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปทัวร์มุมต่างๆเท่าที่รู้แล้วกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่อู๋รวยจังเปล่านะพี่ไม่ได้รวยนะอาม่ารวย <laughs> ทำไมแบบพี่อู๋แบบมีบ้านหลังใหญ่จังอะไรเงี้ยเปล่านะครับ เออมันมีการปูกระเบื้องแล้วอ่ะตอนที่มามันยังเป็นหินอยู่เลยมันยังเป็นดินอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหสระว่ายน้ำโคตรใหญ่
อันนี้คือ กระเบื้องอะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยรู้แต่อันนี้มันระบายน้ำได้อะไอเนี้ย อันนี้ก็ปูพื้นไว้ซึ่งบ้านหลังใหญ่ตรงนี้นะครับของอาม่าเนี่ยมันจะเชื่อมกับบ้านของผม ข้างๆนะครับจะมีสระว่ายน้ำตรงกลางคั่นอยู่ ไหนดูสระว่ายน้ำหน่อย แต่ที่พิเศษสุดเลยบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากมีโรงรถแล้วใช่ไหมคือมันจ้าบตรงไหนรู้ป่ะที่ฟังให้ผมมันชอบมากมันมีฟิตเนสเว้ย นี่คือห้องฟิตเนสนะครับด้านหลังนี้เนี่ยแล้วข้างในเนี่ย ได้ข่าวว่ามีโรงหนังขนาดเล็กด้วยนะเอาไว้ดูกันในครอบครัวแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จรวมถึงห้องคาราโอเกะเป็นห้องเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า ไปโอเคเดินเข้ามาเลย มาไงครับก็มาคนเดียวนะ ใช่ครับอันนี้ประตูอยู่ตรงไหนครับ ฝั่งฝั่งนี้ครับ ครับ เรามาห้องนี้ก่อน ในรูปโครงสร้างอ่ะคืออยากได้ห้องนี้ไว้ขอจองห้องนี้เพราะมันมันหนึ่งอ่ะมันหน้าบ้านมองออกมาเห็นอ่ะเห็นสวนเลยมองมาเห็นสวนเห็นประตูรู้ว่าใครเวลาเข้าบ้านและที่สำคัญด้านซ้ายเห็นสระว่ายน้ำเว้ย คือมัน
ไม่ต้องบอกว่าถ้าอยู่ห้องนี้แล้วจะเปิดผ้าม่านเหรอ
เออไม่เปิดมันร้อนดูดิดูกระจกดิ ห้องนี้มันสวยมากโคตรอยากได้ห้องนี้เอาจริงปะคือถ้าเกิดได้ห้องนี้นะโคตรชิคอีด้าวฟ้าฟิลเลยอ่ะ คือต้องบอกตรงๆนะไม่รู้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหนนะไม่รู้อะไรคืออะไรนะไม่รู้เลยอ่ะเรามาดู
บ้านใหญ่ขนาดนี้จะหากันเจอไหมเนี่ย
มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไหม
ห้องมันเยอะไง
เนี่ยเนี่ยที่บอกว่าจะทำเป็นห้องดูหนังขนาดเล็กเนี่ยน่ะเนี่ยเป็นห้องนี้
อ่า
ซึ่งมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ไอ้ด้านขวาน่ะจะเป็นจอเห็นไหมใหญ่ๆอ่ะ นั่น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 น่ะ โซนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรคืออะไรนะ ไม่รู้เลยอ่ะ ว่าเดี๋ยวเรา ไปชั้นสองกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบ้านหลังนั้นเดี๋ยวเราไปชั้นสองดีกว่า ที่ไฮไลท์เลยอ่ะแบบเวลาไปดูในบ้านในละครอ่ะ อันเนี้ยอลังการงานสร้างมากที่เห็นในแบบนะเนี่ย กระจกทางขึ้นทางระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ่ะคือ นะครับก็ยินดีต้อนรับโจรทุกท่านเลยนะ <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เข้าง่ายที่สุดนะครับ ก็ก็ดูแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลยนะ กระจกล้วนๆอ่ะมันปีนขึ้นมาเปิดได้เลยเนี่ย
สวยเนาะตรงเนี้ย
ตรงนี้สวยนี่สวยบรรยากาศสวยมาก
เออสวยมากอ่ะ
ตรงนี้สวยมาก
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราห้องซ้ายมือก่อนห้องก็เป็นห้องนอนเราเข้ามานิดนึงก็ได้ นะฮะลงมาถึง ห้องแต่ละห้องก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันห้องนี้ก็จะใหญ่กว่าตรงนั้นก็จะเป็น ห้องน้ำห้องนอนมี
อันนี้ห้องโกลักป้าเนี้ย
ไม่รู้ดูใหญ่มากอาม่าหรือเปล่ามีห้องแต่งตัวด้วยดูดิ เนี่ยคือเข้ามาแล้วเป็นห้องแต่งตัว แต่พวกชุดอะไรอยู่เนี่ยห้องนี้ใหญ่มากซึ่งน่าจะเป็นระดับใหญ่ในครอบครัว อาจจะเป็น อ่าขุนพล ซึ่งใครก็ไม่รู้ ระวังตกนะนี่ไม่มียังไม่มีบัว ห้องนี้ก็ใหญ่ห้องไหนวะอ่าโอ
ห้องน้ำอลังการมาก
้ อันนี้คนนี้คนนี้
มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ
ห้องนี้ใครไม่รู้นะ คือเหมือนแบบว่าตกแต่งห้องใครห้องมันไงเข้าใจลงไหม คนนี้ในครอบครัวผมอาจจะแบบเริ่มจากการตกแต่งห้องน้ำก่อน นะครับสีทอง ใครวะไม่รู้อะ โอ้ห้องนี้ห้องนี้เล็กไปปะ อันนี้อาจจะเป็นห้องพัก อาจจะ
อืมอืม
โอเคครับถึงเวลาที่เราจะพาทุกๆท่านนะฮะไปดูห้องของผมแล้วนะฮะไปแล้วตามมาเลยครับ กระโดดลงไปเลยได้ไหมครับ สร้างจริงๆน่าจะประมาณปีกว่าแต่ว่าใช้เวลาจากตั้งแต่มีแพลนมาเนี่ยน่าจะ สี่ห้า ปี นะฮะ
ห้องน่าจะเป็นถัดจากห้องนี้ก็เป็นฝามือครับ ที่เป็นห้องน้ำสีออกโทนดำๆ
ห้องของผมห้องน้ำโทนดำๆ
ผมค่อยค่อยเลือกอันนี้ห้อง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 วีโอครับ
อันนี้ห้องป๋า
อันนี้ห้องห้องห้อง
อันนี้ห้องเฮียออฟก็คือพี่ชายของผม นะครับ
อันนี้ห้อง
อันนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุดโทน
นี่ค่ะ
ทำไมห้องมันใหญ่จังวะ
ห้องนี้ห้องน้องแอมครับ
อันนี้ห้องแอมห้องแอมก็ใหญ่
ครับ ครับ
ก็เป็นห้องแต่งตัวก่อน
เข้าใช่ครับ
ทำไมห้องกูเล็กสุดล่ะ
เฮ้ยไม่เล็กนะ
อะไรครับก็ใหญ่ อันนี้น่าน่าจะเป็นน้องหมูเลือกเรื่องนี้
ใช่อันนี้ผมเลือกเป็นสีขาวดำผมอยากได้สีดำทองอะไรเงี้ย ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เป็นลายที่ครอบครัวเขาส่งมาให้เลือกแล้วผมเลือกสีน้ำตาลดำขาวเงินอะไรเงี้ยจะชอบอะไรที่มันแบบว่าดูคลาสสิกคลาสสิก ทำไมห้องคนอื่นทุกคนเห็นมีแบบ
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวทำไมกูไม่มี อันนี้เพิ่งรู้นะไม่หรอกมันขี้โกงมันจับจองเว้ยคือเขาก็อยู่ขอนแก่นไงเราทำงานกรุงเทพไง คนอื่นเขาก็จับจองกันไป
สร้างเพิ่มได้ไหม
ไม่น่าจะทันแล้วอ่ะ นี่ไงนี่ก็ห้องน้ำส่วนรวม มาดูว่าห้องนอนเราอ่ะมันมองไปมันเห็นวิวอะไรไหมโอ้โห
เห็นกำแพง
What the fuck? What the fuck? โอ้
วันนั้นเฮียยังบอกเลยว่าห้องเฮียเนี่ยต้องเห็นเซ็นทรัลเปิดหน้าต่างไปต้องเห็นเซ็นทรัล
ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีกำแพงเห็นเซ็นทรัลไว้ตรงเนี้ย ผมโคตรแย่อะชีวิต โอ้ยอย่างนี้แบบตายแล้วตายแล้ว มีห้องแต่งตัวกันทุกคนเลยอ่ะโคตรดีเลยอ่ะ
เขามีห้องกั้นไง ก็เฮียชอบห้องเหลี่ยมๆไม่ใช่เหรอมันดูไม่น่ากลัว
ที่จริงอ่ะผม ที่จริงผมควรจะมีห้องกั้นแบบนี้ผมผมจะทำสตูดิโอไงเข้าใจหรือว่าผมต้องมีนะเว้ยที่จริงอ่ะที่จริงต้องเป็นผมตรงนี้กว้างอยู่ทำตรงนี้เป็นสตูดิโอก็ได้ <laughs> ยึดพื้นที่ส่วนกลางนะผมทำตรงนี้เป็นสตูดิโอก็ได้เดี๋ยวผมหัวกับพี่ชายผม ทำด้วยกันก็ได้ ทำไมห้องปลาไม่มีห้องน้ำหรอ
พอดีแกว่าอยากได้ห้องรวมตรงนี้ครับ
อ๋ออยากเอา
ห้องรวมตรงตรงนี้ครับ
อ๋อป้าจะเอาห้องน้ำเป็นห้องรวม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราไป ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูทางเชื่อมหน่อยไหมแล้วก็จบคลิป
เอออยากเดินดูรอบบ้านน่ะ
เออไปเดินดูรอบบ้านหน่อยคือต้องทำสตูดิโอไงเข้าใจหรือว่ามันต้องเก็บกล้องระวังตกมันต้องเก็บกล้องเก็บไฟเก็บ ที่ตั้งนู่นนี่นั่นเราอุปกรณ์เยอะไง อะไรวะ ระวังตกโอ้โหเกือบเกือบเกือบวะ
บอกบอกคนอื่นแต่ตัวเองจะตกเอง
เมื่อกี้ที่เกิดตกไปนี่ฮาเลยนะ
วุ๊บหายไปเลย
ฮาเลยนะ อันนี้เป็นทางเชื่อมนะครับระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านเราเนี่ยทางเชื่อมมา ตรงนี้ก็น่าจะแบบ เป็นต้นไม้ในอนาคตไม่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นบ่อน้ำปลาคาร์ฟที่ที่คุยกันอ่ะเป็นบ่อน้ำ อยากได้ห้องนี้ไง คือถ้าเกิดได้นอนห้องนี้แม่งโคตรพีคอ่ะดูดิดูดิ แต่ไม่ได้หรอกชอบอ่ะ โอ้โหได้นอนห้องนี้นี่อยู่กลางศูนย์กลางบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวเรายึดเดี๋ยวเรายึด
เปิดมาจะสระว่ายน้ำ
อนาคตมันไม่มีใครเล่นฟิตเนสหรอกเอาจริงๆเดี๋ยวจะเลื่อนฟิตเนสกูทำสตูดิโออย่างเดียวอ่ะกูจะทำ High End Production อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะครับน่าเราจะน่าจะถามเขาเนอะว่ามันคืออะไรเนาะ
เออ
ดูดิมีห้องเยอะ ห้องเยอะมาก นี่ไง
เอาเราไม่รู้ไงว่ามีห้องเราก็เลยไม่ได้ถาม
นี่ไง นี่ไง ก็คือห้องนั้นห้องนอน ห้องสตูดิโอเราอาจจะมายึดแถวนี้ก็ได้ เนี่ยมีตั้งหลายห้องดูดิ
เออเนาะขอห้องหนึ่ง
เออได้ก็ได้หรืออาจจะเป็นห้องนี้ ห้องนี้ห้องอะไรวะ
ห้องน้ำแบบเอ้ยบ้าเหรอ
เขาว่ามันน่าจะเป็นห้องที่มันเก็บเอาไว้เครื่องเครื่องปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องอะไรสูบน้ำในบ้านปะ
อ๋อเอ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 อ
เพราะว่ามันเจาะลึกลงไปด้านล่างอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นทางเดินไปยาวๆแล้วเดี๋ยวไปโผล่อีกทีก็ หน้าบ้าน เราไปปิดคลิปหน้าบ้านดีกว่าไม่ต้องปิดนี้หรอกไม่ต้องเดินไปหรอกปะเรากลับไปเถอะ คลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดบ้านหลังใหม่สร้างเสร็จเมื่อไหร่แบบสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทัวร์อีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะแต่งเป็นสตูดิโอคือผมคิดว่าจะทำสตูดิโออยู่ที่ในบ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่กรุงเทพด้วยแต่กรุงเทพเนี่ยน่าจะหาที่ยากโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากข้อคิดหน่อยแล้วกันนะฮะผมคิดว่าช่องของผมควรจะมีข้อคิดสาระการเรียนรู้บ้างไม่ใช่กะโหลกกะลาปลากระป๋องอย่างเดียวนะครับก็ผมจะบอกว่าที่มาวันเนี้ยทุกคนเป็นบ้านของครอบครัวผมก็จริงแต่ว่าไม่ว่ามันจะใหญ่โตมโหฬารยังไงเนี่ย ครอบครัวผมสอนมาว่าปลูกฝังมาว่า คือคืออันนี้เขาสร้างมาไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายนะทุกคนเขาสอนให้ใช้เงินอย่าง รู้คุณค่าของเงินนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างมามันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของผู้ใหญ่ในครอบครัวผมที่ทำงานเหนื่อยกันมาทั้งชีวิตแล้วอยากจะอยู่อ่า บ้านดีๆกับครอบครัวเยอะๆให้มันมีความสุขเป็น รางวัลชีวิตที่เราทำงานมาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึง วัยที่ ควรจะพักผ่อนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรประมาณนั้นเขาก็สอนผมมาว่าแบบไอ้พวกลดสิ้นเปลืองตามค่านิยมสังคมอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยึดติดมัน ไม่ต้องไปตามค่านิยมไม่ต้องแบบว่ามีไปอวดใครไม่ต้องมีรถหรูๆบ้านหรูๆไปอวดใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เออมันก็จริงนะฮะซึ่งผมผมก็มองว่า ถึงที่บ้านครอบครัวผมจะมีอะไรมากมายขนาดไหนเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่าผมรวยเพราะว่าคนเรามันจะรวยมันต้องรวยด้วยตัวเองไม่ใช่รวยเพราะครอบครัว คือเราต้องทำงานหาเงินเองเราประสบความสำเร็จเองไม่พึ่งบารมีครอบครัวแล้วเราสำเร็จอย่างเงี้ยคือรวยนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ผมกำลังจะสร้างแบรนด์ ทำงานในวงการรวมไปถึง ทำ channel YouTube นี้ด้วยนะครับถามว่ามันได้ผลตอบแทนเยอะไหมตอนนี้ไม่นะ แต่ว่ามันก็เป็น การสร้างระยะยาวถ้าเราอดทนทำแล้ววันหนึ่งมันสำเร็จนั่นแหละคือวันที่เรา สำเร็จ และถ้าเกิดเราทำรายได้จาก YouTube ได้เนี่ย คือนั่นคือถึงเรียกว่าเรารวย เรารวยเองอะเราไม่ได้รวยเพราะว่า ครอบครัวให้มานะครับสมมุติผมทำ channel YouTube เนี่ยประสบความสำเร็จ ด้วยตัวผมเองนะไม่มีใครมาช่วยนะผมทำเองตัดต่อเองถ่ายเองคิดเองพูดเองนะ นะครับก็ก็ฝากเอาไว้ว่าคนเราอ่ะ เลือกเกิดไม่ได้แต่แม่งเลือกที่จะเป็นได้นะครับเชื่อในความ เชื่อในความเชื่อในเป้าหมายของตัวเองเชื่อในความลำบากของตัวเองไม่ใช่ลำบากแล้วยอมแพ้คือไอ้สิ่งที่มันลำบากนี่แหละถ้าเราผ่านไปได้แม่งมันจะโคตรฟินเลยคือเราแม่งสำเร็จด้วยตัวของเราเองเราไม่ได้พึ่งใครนะครับ อย่างที่บอกไปฮะคนเราไม่ได้รวยเพราะว่าครอบครัวแต่เรารวยด้วยตัวเองนะฮะคนรวยต้องเก่งด้วยตัวเองต้องรวยด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะรวมถึงตัวผมด้วยก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ love love ครับทุกคนครับสวัสดีครับ